เซลเซลสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้กระผมเอง gameza gamer จากที่ห่างหายกันไม่เนิ่นนานเนาะได้ยินเสียงไหม test ก่อน test ได้ยินไหม นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นช่วงแบบ ช่วงนี้ครับใครที่เล่นโปเกซากาอยู่ครับรีบเข้าไปเลยครับรีบเข้าไปที่เลยครับสำหรับใครเกินเลเวล 18 ขึ้นไปแล้วนะครับ เข้าไปที่ฝึกเลยครับ หลังจากที่เราเข้าไปที่ฝึกแล้วครับให้เราไปที่เขตรับโปเกมอนครับ ตอนนี้เลยนะรีบๆเลย นะครับ คือหิมะตกหนักครับนี่ หิมะตกหนักครับใครมีตัวระดับสูงที่ดองไว้เยอะๆก็เชิญเลยครับ แต่สำหรับผมไม่มีครับเพราะผมมีแล้วใช้มาเลยครับขี้เกียจนะครับขี้เกียจรอนะครับเพราะเวลารอมันผมซ่อมไม่ได้นะครับใครที่ดองเพชรนะครับเป็นสุ่มเลยครับสุ่มเราจะได้ทีละใบทีละใบนะครับ โอเค ระดับต่ำมันก็มีแค่ติโก้กับไอเนี่ยครับ ผมจะรีให้ดูครับว่าเราจะเจอติโก้หรือไอตัววิฟูอะไรเนี่ยแหละครับ ลองรีดู นั่นไง ติโก้มาเลยนะครับ หรือ ยูคายนั่นแหละครับ โอเค ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ รีบเข้าไปเลยครับเวลาอีกแค่44 นาทีเท่านั้นเองนะครับ44 นาทีครับ ผมก็จะมาแนะนำสมาชิกตัวใหม่สำหรับในคลิปนี้นะครับ แนะนำสมาชิกตัวใหม่เลยครับใครอยากเห็นนะครับ มาดูเลย นะครับกดต่อแป๊บนะครับ ผมจะเข้าไปที่โปเกมอนก่อนนะครับ นี่ครับตัวแรกเลยครับท่านผู้ชมเห็นตัวแรกแล้วก็ เอลบูมครับตัวสีส้มๆครับ นะครับ เนี่ยครับลิซาดอนเมกาลิซาดอนนะครับ นะครับเป็นไงครับเห็นแล้วใช่ไหมครับแล้วก็คือเอลบูแฟตนะครับมันคือแสงแฟตนะครับของเอลบูนะครับเพิ่งไปแลกมาใหม่ๆสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวเชียว ครับโอเคถ้าใครดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมไปจับโปเกมอนที่ใครมีตัวระดับสูงสูงกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับที่ผมมาหายไปในนานก็กำลังจะทำคลิปสุ่มนะครับก็ขอประทานอภัยและขอโทษด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ แล้วก็แชร์กด subscribe ด้วยล่ะ